สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ อ่า เอาบอนกระดาษด่างที่เพาะจากไข่แม่ด่างมาให้ดูนะครับ นะฮะอันนี้ผมเพาะไว้สี่ต้นนะครับ ก็คือแม่เดียวกันนะครับ เพาะจากไข่ นะฮะ ก็จะมีอยู่อ่าใบที่หนึ่งนะครับ นี่ ด่างเลยนะครับ ด่างสวยเลยแข็งแรงนะครับ อันนี้ต้นที่สองนะฮะต้นที่สองเปิดมา เขียวนะครับ ต้นที่สามก็เขียว ต้นที่สี่ก็ เขียวนะครับ สี่ต้นนี้คือแม่เดียวกันนะครับ แม่เดียวกันนะฮะ ก็ ผมกะขายสามต้นนะครับ สายลุ้นนะฮะเอาใจสายลุ้นเลยนะครับ ก็เอาไปลุ้นต่อนะครับสำหรับใบต่อไป นะครับ ผมว่ามันน่าจะด่างอยู่นะ แต่ว่า อ่าใบแรกมันเปิดมาเขียวเดี๋ยวผมขายให้เอาไปลุ้นต่อเลยนะครับ นี่ แม่เดียวกันนะฮะ ต้นแรกนี่ออกมาเปิดมาด่างเลยใบแรก นะฮะ ก็ดูจากลำต้นนะครับ เขาก็จะขาวๆเหมือนกันนะ แต่เพียงแต่ว่าไอ้ต้นพวกนี้ใบแรกมันเปิดมาเขียว ก็ ใบต่อไปก็มีโอกาสที่จะด่างอยู่นะครับ ก็ผมขายให้ในราคาเอาไปลุ้นต่อนะครับ ต้นละ หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับสำหรับสามต้นนี้ นะครับ หนึ่งพัน บาทนะฮะรวมรวมส่งเลยนะครับ นะครับ มีอยู่แค่สามต้นนะครับ เอาไปลุ้นต่อนะฮะ เอาไปลุ้นต่อ นะครับ ถ้าเกิดว่ามันด่างก็คุ้มเลยนะครับสำหรับราคานี้ นะฮะแต่มันก็มีโอกาสด่างอยู่นะ เพราะว่า แม่แม่เขาด่างแล้วก็เนี่ยตัวต้นที่หนึ่งนี่ก็ด่างนะครับ ด่าง ใบแรกเปิดมาด่างนะครับ เพียงแต่ว่าสามต้นเนี้ย ใบแรกเปิดมาไม่ด่างผมก็กะขายเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามาเขียวๆแบบนี้นี่ถ้าเลี้ยงนี่โอ้โหแข็งแรงนะครับ โตไวมาก นะฮะอาจจะใบที่สามที่สี่ก็เป็นไปได้นะ ที่เขาจะมีโอกาสขึ้นมาด่าง ก็บางคนเขาเลี้ยงนะฮะ ใบสองก็เขียวสามเขียวใบที่สี่ใบที่ห้านี่ด่างด่างไปเลยนะครับ ด่างไปเลย นะครับ ก็ วันนี้เอามาขายให้ในราคาที่เบาๆนะครับ เอาไปลุ้นต่อในราคาที่ต้นละ หนึ่งพัน บาท รวมค่าจัดส่งเลย นะครับ ต้นละ หนึ่งพัน บาท นะ นี่ต้นใหญ่แล้วนะครับ ต้นใหญ่แข็งแรงมาก นะครับ แต่ว่ามีแค่ใบเดียวนะครับ เขาเพิ่งขึ้นมาใบเดียวนี่ หนึ่งใบแล้วก็ส่วนต้นนี้นะครับ มีแทงหลอดขึ้นมาแล้ว ต้นนี้ก็ต้นออกขาวๆ ใบต่อไปก็น่าจะด่างนะ นะครับ นะฮะมีอยู่สี่ต้น แต่ว่า ต้นเนี้ยต้นนี้ไม่ได้ขายนะครับ ขายแค่สามต้นนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ใครอยากเอาไปลุ้นต่อนะฮะ นะครับ ทักมาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมตามเบอร์โทรเลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ หก ห้า ห้า เก้า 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 นะครับ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ตามเบอร์โทรเลยนะครับ มีจำกัดนะครับ มีแค่สามต้นนะครับ นะครับ ใครอยากได้นะฮะใคร อ่า นะครับ ใครต้องการก็ทักมาได้ นะครับ ให้ดูนะครับ นี่แข็งแรงนะครับ รากเดินดีมาก รากเดินดีมากนะครับ ต้นเขาก็จะขาวๆอยู่นะ ต้นก็ขาวๆอยู่ มีโอกาสที่จะขึ้นด่างแน่นอน เพราะว่าแม่เขาด่าง แม่เขาด่างนะครับ เป็นการเพาะจากไข่นะฮะนี่พี่น้องกัน นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ลองพิจารณาดู ถ้าใครชอบต้นไหนก็แคปทักเข้ามาในไลน์นะฮะ ผมยินดีตอบทุกคนนะครับ แล้วก็อ่าถ้าใครจะเอาจะซื้อก็ส่งจะส่งให้ทางไปรษณีย์นะครับ ส่ง ใส่ตะกร้าให้ฟรีนะครับ ต้นละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ต้นละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ นะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ